นั่งคันนี้เหรอ
เออ
ไม่
แน่นมาก
มึงมันแน่นมาก
เออเอามึงขึ้นไปอีกอันดิ
เอามึงมาดูดิ
ถ้ามึงขึ้นไปอีกอันหนึ่ง หัวมึงขาด
เพื่อนเมาเมาเรื่องเพื่อน
สวัสดีคร
สวัสดีครัับฮัลโหล
บ
มาเจอกันนะครับกับรายการเพื่อนเมาเมาเรื่องเพื่อน
เพื่อนเมาเมาเรื่องเพื่อน
นะครับ ก็เราห่างหายกันไปสักพักเลยด้วยต่างคนต่างติดภารกิจของตัวเองนะครับ
อืม
ก็เลยมาว่างในช่วงนี้ทีนี้ EP นี้จะเป็น EP ที่ 2 ที่เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องพรีมหาลัย
ใช่
ซึ่งเชื่อมต่อจากครั้งที่แล้ว ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราจะพูดในช่วงมัธยมจบไปละ
อืม
สำหรับวันนี้นะครับที่เป็นพรีมหาลัยเนี่ยเราก็จะพูดถึงการสอบเข้ามหาวิทยาลัยต้องเตรียมตัวยังไง
ใช่เอาวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังแหละว่าสมัยก่อนอ่ะก่อนที่เราจะเข้ามหาลัยอ่ะเราจะเรียกว่าสอบ Entrance เนาะ
อ่า
ใช่ Entrance
เออวิธีสอบ Entrance ของสมัยก่อนอ่ะ วิชาสำคัญเลยก็คือวิชาแนะแนวเพราะว่าวิชาแนะแนวน่ะเป็นวิชาที่จะสอนว่าเฮ้ยมหาลัยในประเทศไทยอ่ะมีอะไรบ้างแต่ละมหาลัยมีคณะอะไรบ้าง
ต้องเตรียมตัวยังไง ใช
ใช่คะแนน่เท่าไหร่
แล้วก็คะแนนที่จะสอบอ่ะมีอะไรบ้าง
อืม
เออทีเนี้ย เรากับพี่ต้นอ่ะพูดตรงๆเลยว่าแนะแนวกูก็ไม่ได้เข้าเลยความรู้อะไรก็ไม่ค่อยมีแต่เอาประมาณว่ามีกี่วิชานะ
อืม
สอบหมดเลยเออ
เราสอบเลย <laughs> เราหว่านแหเออเราสอบหมดเลยแล้วเราเอาคะแนนอะไปเทียบทีนี้ผลปรากฏว่าเป็นไงพี่ต้น
หวานแหว่างั้น อืม อืม
คะแนนดีเวอร์จากข้างล่างค่ะ
เออ เออ
<laughs> คือคะแนนไม่ดีเลยครับอะไรอย่าง
อ
เออ
เงี้ยื
ม
ใช่แต่ทีเนี้ยดีอย่างหนึ่งว่าพี่กับพี่ต้นอ่ะมาไหวตัวทันว่าเออ
ชอบอะไร
เราอ่ะชอบอะไรเรามารู้ตัวว่าเออเราชอบศิลปะ
ปะ
ทีนี้เราก็เลยเริ่มเตรียมตัวว่าเออเราอ่ะมาเรียนติวศิลปะกันแต่ถามว่าเราก็เตรียมตัวช้าไปนะเพราะว่าเราเรียนติวได้แค่ประมาณ3 เดือน
3 เดือนเนาะ
เออใช่
อืม
ตอนนั้นเราก็เหมือนเป็นเด็กวิทย์หัวใจศิลป์เนาะอะไร
ใช่แล้วเราไปเรียนอยู่ที่ไหนนะ
Blue Pencil
ใช่เราไปเรียนติวอยู่ที่
Blue Pencil ต้อง
Blue Pencil นะคะ
แล้วยังไง
ขอบคุณ พี่ฝนแล้วก็พี่ชาติด้วยค่ะที่แต่ว่ามันก็มีพวกแบบว่าเนรคุณน่ะที่แบบ
พี่ชาใช่ ใช่
ยังไงยังไง
ไม่จ่ายตังค์เขามึงไปโรงเรียนแล้วไม่ยอมจ่ายตังค์
เออ ถ้าพี่ฝนกับพี่ชาติดูอยู่ตอนนี้ก็
เร็ว
ขอโทษด้วย
เขาปิดยังก็ไม่รู้นะตอนเนี้ย
เออใช่อ่ะเราไปเรียนติวกับพี่ฝนกับพี่ชาติเนาะแล้วทีนี้เราเอาวิชาเนี่ยคือพี่หนึ่งอ่ะมีจุดมุ่งหมายแล้วว่าพี่หนึ่งอ่ะอยากเรียนสอบเข้าออกแบบเครื่องประดับของมศว
อ่า
อืม
อ่ะ
แต่พี่ต้นอ่ะคือตอนนั้นคือก็ยังเคว้งก็คือยังไม่ได้มีความรู้เรื่องอะไรอย่างนี้เลยว่าเฮ้ยศิลปะคืออยากจะคือเราชอบแต่เราไม่รู้ว่าจะ
อืม เออ ใช่
คือจำแนกเอก
มีอะไรบ้าง
ยังไม่มีจุดมุ่งหมาย
อะไรยังไง
ใช่ใช่
ชัดเจนอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะพี่ต้นกับพี่หนึ่งอ่ะก็ไปสอบกันผลปรากฏว่า
พี่หนึ่งได้ค่ะพี่ต้นไม่ได้ค่ะ
ฉันสอบได้จ้า
อีดอกมงลง
อืม
เออ
เลยกูนี้
จ้า เออแล้วทีนี้ยังไงต่อนะมึง
กูนี้ออกไปต่อจากบ้าน
อ่ะแล้วของพี่ต้นยังไงต่อ
แล้วพี่ต้นก็เออก็ศึกษาต่อเพราะมันมีมามีสอบตรงนี่แหละก็คือไปที่มีสวนสุนันท์
อืม อืม
อ่า
เปิดรับอะไรเงี้ยเราก็กลัวจะฟาวเหมือนกันกูก็ตั้งใจเลยท่านี้
อืม อืม
เออก็ปรากฏว่าเออก็ความตั้งใจมันก็ดีนะเออ
ก็ผล ออก
ก็ได้
มันก็ได
มาก็คือเข้าได้สอบ
้
ผลสรุปสุดท้ายก็คือพี่ต้นก็สอบได้สายคณะที่ต้องการ
ได้ ใช่
ใช
เนาะเออ
อ่ อ่ะทีนี้ของพี่ต้นพี่หนึ่งอ่ะได้ไปละ
รอดแล้วกูรอดแล้วเออ
ด้วย ของพี่อาร์ตเนอะก็จะได้คือคะแนนที่สอบเนี่ย ไปยื่นกับมอตรัง
อ่า
ได้ที่มอตรังเป็นคณะเปิดใหม่ก็คือประกันภัยแต่ทีเนี้ยด้วยที่บ้านอ่ะไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่
อืม
ก็เลยมีพี่ที่รู้จักเนี่ยคือเขามาว่าเอ้ยเทคโนสงขลาราชมงคลเนี่ยเปิดรับอยู่
อืม
เทคโน
ที่บ้าน
รู้เลย
ใช่
เทคโนค่ะ
อายุ
นะเปิดรับอยู่ทีเนี้ยที่บ้านก็เลยบอกเอ้ยอยากให้มาเรียนตรงนี้มากกว่าซึ่งตอนนั้นอ่ะเราก็ติดเพื่อนเนอะด้วยเราไม่ได้ไปคนเดียวเราไปกับกลุ่มเพื่อน
เออ อ่า อืม อืม อืม
นะครับแต่ทีเนี้ยอ่ะเราก็เชื่อกับพ่อแม่ก็เลยตัดสินใจว่าเลือกเป็นเทคโน
สรุปสุดท้ายพี่อาร์ตไม่ได้ไปมอตรังเออ
ใช่ก็คือไม่ได้เลือกไปมอตรัง
วันรายงานตัวจ้ะวันนั้นเออเป็นเช้า
อ่ะ เหลามา
วันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้จำไม่ได้แต่แบบว่าเราไปรถกระบะกัน
เออ
อ่า
เออวันนั้นน่ะมีคนไปรายงานตัวอยู่สามคน
อ่
อีอาร์เทอี
ค่ะ
า
อาร์
อ่ามีใคร
เท
ก็คือพี่อาร์ตเทเนอะคนหนึ่งส่วนในกลุ่มที่เหลือที่ไปเนี่ยก็จะมีหนึ่งละอันดับหนึ่งชนลี่
บ้าง พี่อาร์ตเท ชลลี่นิ้วเหล็กจ้ะ
ชนลี่นิวเหล็กอันดับสอง
อืม
ลมหลุยค่ะ
ลมลุย
ลมหลุยค่ะลมหลุย
หยอก
อ่า
เออ
หยอกหยอก
อ่าแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือน้องวิแนนนี่
เออ
นั่น
เออ
ก็คือสามคนนี้ที่
ทำไมเพื่อนกูนี่ชื่อภาษาอังกฤษทำไมหน้าตาบ้านทุกคนเลย
เกาะกันไป
เออก็อ่านัดกันแล้วแหละว่า6 โมงเช้าอะอ่ะอาร์ตไม่มาแล้วคุณโทรบอกว่าตั้งตอนเช้าเลยวันนั้นก็แบบเฮ้ยอาร์ตก็ไม่มาแล้วว่ายังไงวะอ่ะก็ขับรถกันไปตอนเช้า
ตอนนั้นคือ
นั่งรถกันไปเป็นรถกระบะ
เออ
กูนั่งท้ายกันแล้วมีพ่อแม่อะไรไปด้วยแหละคนสองคนก็คือนั่งหน้าแคปกระบะกันไป
อ่า จ้ะ
นั่งกันไปปุ๊บ
พอถึง
อีชนค่ะอีชน
พอถึงมอตรังยังไงเหตุการณ์
อืม ชนก็บอกว่ามึง
เดี๋ยว
เดี๋ยวพอถึงหน้าประตูมอตังนะมึงเชื่อไหมเดี๋ยวอ่ะ ปุ๊บนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านหนึ่งอ่ะจะยืนขึ้นที่หน้าประตูแล้วก็บอกว่าทุกคนคะเชิญค่ะ
เชิญ เชิญค่ะ
เฮี้ยมากกูก็นั่งในใจ
เร็ว
คือยังไงนะผลปรากฏว่า
มึงจะอยู่รอดไหม
สามคนอ่ะได้เข้ามอตามหมดเลย
ใช่
เอาเหรอ
เออแต่ยังไงรู้ไหมปาฏิหาริย์จ้ะ 1 ปีผ่านไป
เออ อยู่ไม่ถึงประมาณปี รีไทายหมดเลย
ออก
โลเซ
ก็เลย
คุณพระแสดงว่ากูตัดสินใจถูกแล้ว
เออสามคนโดน retire หมดเลยจ้ะ
เมียมึงอาจจะเป็นหนึ่งในนั้น
ใช่
เพื่อนเราหาที่เรียนใหม่หมดเลย
ที่แบบ
เห็นดูเหล่า
เออ เออ
ก็เนี่ยแหละก็เรื่องบอกแล้วอย่าเล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะก็เหมือนเพื่อนเราอีกคนหนึ่งที่เหมือน
อืม
EP ที่แล้วที่เราให้ฟังปางแท็กอะค่ะตอนนี้คือไม่ได้
ใช่
โดนเด้ง
เข้าไทยเลยค่ะ
เออ
ทีนี้เราก็มาเห็นแล้ว
อืม
ว่าในส่วน ของการทำอะไรสักอย่างไม่ว่าจะเป็นการสอบเข้ามหาลัยที่เราเนี่ยพูดไปเนี่ย
อืม
มันต้องมีการเตรียมตัว
ใช่
มีการวางแผน
อืม
หรือว่าจุดมุ่งหมายของเราเป้าหมายของเราที่เราจะทำเนี่ยคืออะไร
อืม
เราก็ควรที่จะเตรียมข้อมูลให้ดี
อืม
เราจะได้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลาเหมือนอย่างของพี่ต้นอย่างเงี้ยคือ
อ่า
อืม
ก็ทำให้ในเรื่องของการเสียเงินเสียเวลาต้องมาเตรียมตัวใหม่
อืมอืม อืม
ใช่
แต่พี่อยากฝากเอาไว้ก็คือว่าในการเรียนอ่ะเราไม่จำเป็นต้องโฟกัสว่าอุ้ยเราจะต้องเรียนสายสามัญหรือเราเรียนสายอาชีพเนาะเพราะพี่มองว่าทุกๆสายในการเรียนอ่ะมันคือโอกาสแล้วก็มีความสำคัญเท่าเทียมกันหมดเราไม่แบ่งแยกนู่นนี่นั่นแต่ว่าเราอ่ะให้โฟกัสว่าเรามีจุดมุ่ง
มันมีความสำคัญหมด
ในอะไร
หมาย
คือรู้ตัว
เนาะ
เรา
เอง
เรารู้ว่าเราชอบอะไรเรามีจุดมุ่งหมายอะไรเราจะได้ไปตามแผนที่เราวางเอาไว้ถูกต้องเนาะ
ในการรู้ตัวเอง ใช่ใครที่รู้ตัวเองเร็วก็จะได้เปรียบในการวางแผน
อืม ใช
เหมือ่นยกตัวอย่างพี่เราคนหนึ่งอะเนาะพี่จันแล้วกันเนาะที่เขาชอบเขาชอบเต้นจนปัจจุบันนี้เขาก็แบบว่าเฮ้ยเป็นคุณครูสอนเต้นในกรุงเทพ
เออ ใช่ อันนี้เราชื่นชมมากเลยพี่จันเออใช่
ที่ใช่พี่จันเขาแบบว่าเฮ้ยเราก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบว่าเฮ้ย เขามุ่งมั่นอะเนาะ
เขา เขาเต้นจนได้ดีอะจ๊ะเออเขาเต้นจนได้ดีอืม
ใช่เออเต้นจนได้ดีจริงๆเออก็กลายเป็นว่าเออเนี่ยเขามีการแบบว่าเขารู้ตัวเร็วอะเนาะเอาจริงๆกลายเป็นครูเป็นเทรนเนอร์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ โอเค
สำหรับ EP นี้นะครับเราก็อยากจะฝากไว้ในเรื่องของการวางแผนการเตรียมตัวการรู้จักตัวเองนะครับผม
อืม โอเค จ้ายังไงเราก็ฝากเหมือนเดิมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปเนาะ
ให้ด้วยนะครับ
ใช่
เออ
ครับแล้วก็สำหรับ แฟนๆนะครับสามารถที่จะมาคอมเมนต์นะครับได้ว่าอยากให้พวกเราเนี่ย พูดถึงเรื่องอะไรต้องการให้ทำอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ขอขอบคุณน้องมาร์คนะน้องมาร์คนะครับแต่อันนี้แฟนตัวยงนะครับที่มาคอมเมนต์ว่าเอ้ยอยากให้พูดถึงอะไรนะ
อืม น้องมาร์ค จ้ะ น้องมาร์ค เมาส์สปีดเดี๋ยวพี่จัดให้นะจ๊ะตามคำสัญญา
เมาส์ speed
ได้ข่าวว่าขายคอลลาเจนอยู่เนี่ยคอลลาเจนดีมจ้ากินเท่าไหร่ก็ไม่เคยขาวเลยจ้ะพูดเล่นพูดเล่นหยอกหยอกรักรัก
อ่าโอเคอันนี้ EP นี้เราก็ฝากไว้แค่นี้
คอลลา
ใช่
เนาะ
เจน
หอมปากหอมคอแล้วพวกเราก็จะพยายามทำ
โอเค
EP ต่อๆไปให้ดีขึ้นนะครับผม
โอเค ยังไงฝากด้วยนะคร
ครั
บ
ับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ